สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนมาดูของแถมฟรีนะคะเป็นไอเทมแถมฟรีจาก Roblox Gift Card ค่ะประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยบอกเลยนะคะว่ามีเยอะมากๆนะคะประมาณสิบกว่าชิ้นนะชิ้นแรกนี้เลยนะคะก็จะเป็นมงกุฎค่ะเป็นมงกุฎแบบพระราชาอะไรแบบนี้เลยมีเอฟเฟกต์พิเศษนะคะเป็นประกายวิ้งวิ้งเนี่ยอยู่ด้านบนด้วยนะจ๊ะก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามงกุฎนะคะเขาจะมีแบบทรงสูงนะคะเป็นสีแดงสีทองแล้วก็จะมีนะคะเป็นอัญมณีเนี่ยสีแดงๆนะคะแบบอันใหญ่ๆเลยนะเป็นประมาณนี้สำหรับอันแรกนะจ๊ะต่อไปเลยค่ะทุกคนสำหรับชิ้นที่สองนะคะจะมาแบบอียิปต์อียิปต์อะไรแบบนี้นะจ๊ะอันนี้เนี่ยมันจะเป็นหัวอนูบิสนะคะมันจะมีความแบบเป็นสุนัขอะไรแบบนี้ด้วยนะนี่พี่โพนี่นะคะก็แต่งเอาหัวเนี่ยเอาตัวนะคะแต่งตัวมาเป็นแบบนี้เลยหวังว่าหลายๆคนนะคะน่าจะชอบแนวนี้อะไรประมาณนี้นะจ๊ะก็ดูน่ารักดีนะนี่เวลาที่เราใส่นะคะเป็นหัวอันนี้เนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์นะคะเป็นประกายสีทองๆเนี่ยวิ้งวิ้งออกมาด้วยนะจ๊ะคือแบบเด่นมากๆแล้วก็เขาจะมีเป็นอัญมณีเนี่ยเป็นสีออกชมพูชมพูอันเบ้อเริ่มเลยนะจ๊ะพี่โพนี่คิดว่าอันนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบเนาะแล้วก็ต่อมานะคะสำหรับชิ้นที่สามอันนี้เลยก็คือจะเป็นน้องแมวนะคะแบบอียิปต์เลยทุกคนนี่นะคะก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นแมวดำนะคะลอยออกมาด้วยอันนี้เนี่ยไม่เคยมีเอฟเฟกต์แบบนี้มาก่อนนะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะจ๊ะสำหรับเอฟเฟกต์น้องแมวนะถัดมานะคะสำหรับชิ้นที่สี่นะจ๊ะก็จะเป็นหัวฟาโรห์เลยค่ะทุกคนซึ่งตรงด้านบนนะคะเขาจะเป็นสัญลักษณ์รูปนกเนอะสำหรับชิ้นนี้นะแล้วก็เขานะคะก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นรูปนกนะคะลอยออกมาแบบนี้เลยอันนี้เนี่ยก็ไม่เคยมีมาก่อนนะคะเท่าที่พี่โพนี่สังเกตเห็นนะแล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะชิ้นที่ห้าเลยอันนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนกับดาบหรือว่าเคียวอะไรสักอย่างนะคะเป็นแบบไขว้เลยอยู่ที่ด้านหลังของเรานะคะแล้วก็ชิ้นนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีเป็นลำแสงนะคะตรงกลางเลยเปล่งประกายออกมานั่นเองนะคะทุกคนสังเกตดีๆนะมันจะมีแสงอยู่นะจ๊ะต่อไปเลยค่ะทุกคนชิ้นนี้นะคะก็จะมาแปลกกว่าเพื่อนนะจะเป็นแบบในธีมทีมอวกาศนะคะจะเหมือนกับเดือนก่อนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นนักบินอวกาศจิ๋วนะคะอยู่ด้านบนหัวของเรานั่นเองนะทุกคนแต่งตัวแบบนี้เลยแล้วก็จะมีการถือธงนะคะเป็นสัญลักษณ์เนี่ยรูปเกม Roblox นั่นเองนะคะเพื่อนทีมถัดมานะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นธีมแบบขนมหวานของกินอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นขนมปังติดหลังค่ะทุกคนแล้วก็จะมีเนยโปะเอาไว้ด้วยนะแถมเอฟเฟกต์นะคะก็จะเป็นรูปขนมปังมีเนยนะคะคือแบบอันนี้น่ารักมากนะถ้าเกิดว่าใครชอบแบบพวกขนมปังอะไรแบบนี้ชอบกินนะเป็นของโปรดนะคะเรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลยนะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นดอกทานตะวันยักษ์ค่ะทุกคนอยู่บนหัวของเราแบบนี้เลยคือเรียกได้ว่าไม่รู้จะเด่นไปไหนนะคะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นเหมือนกับน้องผึ้งนะคะลอยเนี่ยตอมดอกทานตะวันอยู่ด้วยนะจ๊ะรอบๆกันเลยนะแล้วก็ชิ้นถัดมานะคะเรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นน้องผึ้งที่มีความพิเศษนะคะแล้วก็มีความแปลกด้วยเพราะว่าใบหน้าของน้องผึ้งนะคะคือมันเป็นหน้า man face ค่ะทุกคนมีใครเคยเจอหรือเปล่าแถมชิ้นนี้นะคะเขายังมีเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นผึ้งลอยตอมไปตอมมาด้วยเรียกได้ว่าอันนี้นะคะห้ามพลาดเลยนะใครชอบหน้า man face นะจ๊ะขอบอกเลยนะ แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ เราก็ยังคงอยู่ในธีมของกินกันนะจ๊ะทุกคน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นป๊อปคอร์นเลย แล้วก็มีเป็นเอฟเฟกต์นะคะ เป็นป๊อปคอร์นเนี่ยปะทุออกมาจากกล่องป๊อปคอร์นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ เวลาที่เราเนี่ยไปดูหนังใช่ไหม เราก็ต้องมีแบบป๊อปคอร์นนะคะ เอาไว้กินเล่นอะไรแบบนี้นะคะ พี่โพนี่ก็เลยคิดว่าถ้าเพื่อนๆนะคะแอบชอบใครเนี่ย พี่โพนี่คิดว่าเราอาจจะส่ง gift card เนี่ยที่มันเป็นของแถมอันนี้เนี่ยไปให้เขานะคะ จะได้แบบเป็นความในบ่งบอกนะคะ ส่งข้อความแบบนัยๆไปว่า เอ้ยเธอไปดูหนังกับเราไหมอะไรแบบนี้นะคะเพื่อน อันนี้ก็คือเพอเจอร์พรรณนาไปนะจ๊ะ แล้วก็ชิ้นถัดไปนะคะ จะเป็นชิ้นเกือบสุดท้ายแล้ว อันนี้นะคะจะเป็นกล้วยเลยค่ะ แบบว่าปอกเปลือกกล้วยใช่ไหม แล้วมันมีหัวเรานะคะอยู่ข้างบน หรือว่าตัวเราเนี่ยเป็นกล้วยกันแน่ค่ะ แล้วก็ถูกปอกเปลือกนะคะเพื่อนๆ แล้วอันนี้นะคะเขาก็มีเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นกล้วยลอยออกมาด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ใครชอบกินกล้วยนะคะ กล้วยหอมอะไรแบบนี้เนี่ย ก็อย่าลืมไปซื้อมาเล่นกันนะจ๊ะ เอาไว้ใส่เนี่ยเท่ๆหล่อๆกันได้เลยนะ แล้วก็มาถึงในส่วนชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นกระทะแล้วก็มีควันลอยออกมาด้วย เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเป็นควันขาวๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้ามองแบบนี้มันจะมองไม่ชัดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราออกมาก่อน นี่เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ดูสิด้านบนนะคะของกระทะเนี่ยมันคือไข่ดาวนั่นเองค่ะ แบบสวยๆเลยสองฟองนะจ๊ะ มีใครชอบกินไข่ดาวบ้างเอ่ย นี่ดูดิ เวลาที่แม่ของเราไม่ว่างนะคะ เราก็เข้าครัวแล้วก็ไปทอดไข่ดาวกินนั่นเองนะคะ เพื่อระลึกถึงความหิวโหย ความหิวกระหายนะคะ ที่ท้องของเราเนี่ยต้องการนะจ๊ะเพื่อนๆ สำหรับใครนะคะที่สนใจไอเทมเหล่านี้นะ เวลาที่เราซื้อเนี่ยจะได้พวก Robux นะคะ แล้วก็พวกไอเทมแถมฟรีเนี่ยที่มีเอฟเฟกต์นะคะ ไปใส่กันด้วยนะจ๊ะ พี่โพนี่นะคะก็แนะนำร้านนี้เลยนะ เป็นร้าน BloxCodeTH นะคะ เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์นะคะไว้ให้ใต้คลิปเลย พวกนี้นะคะก็จะเป็นพวกไอเทมเนี่ยเป็นพวกแนวอียิปต์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นไอเทมประจำเดือนนี้ด้วยนะ แล้วก็ส่วนสำหรับอันสุดท้ายนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นพวกของกินอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็นี้เลย Manly Bee Hat นะคะ ห้ามพลาดเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ อันนี้นะ ใครนะคะอยากชวนสาวไปดูหนังนะ อย่าลืมซื้อไปแล้วก็เอาไปให้เขากันนะจ๊ะ พอเขาแลกมาเนี่ยกลายเป็นป๊อปคอร์นใช่ไหม เขาจะได้เฮ้อคิดว่าเฮ้ยจะชวนเราไปดูหนังหรออะไรแบบนี้นะคะ เป็นการชวนอ้อมๆนะ ก็ยังไงนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ